บุพนิมิตแห่งการปรากฏขึ้นของพรหม ครั้งนั้นแล ทางทิศเหนือเกิดแสงสว่างอันอุฬารอย่างเจิดจ้า เป็นแสงที่ปรากฏขึ้น ชนิดที่ก้าวล่วงเทวานุภาพของทวยเทพทีเดียว ครั้งนั้นท้าวสักกะจอมเทพ ทรงเรียกพวกเทพชั้นดาวดึงส์มาตรัสว่า เพื่อนทั้งหลาย นิมิตทั้งหลายย่อมปรากฏ แสงสว่างอันอุฬารเกิดขึ้นอย่างแจ่มจ้า รัศมีย่อมปรากฏขึ้นมาโดยประการใด พรหมก็จักปรากฏขึ้นโดยประการนั้น เพราะเกิดแสงสว่างอย่างเจิดจ้า รัศมีก็ปรากฏขึ้นมานี้ เป็นบุพนิมิตแห่งการปรากฏขึ้นของพรหม นิมิตทั้งหลายย่อมปรากฏโดยประการใด พรหมก็จักปรากฏโดยประการนั้น เพราะการที่โอภาสอันไพบูลย์มาก ปรากฏนี้เป็นบุพนิมิตของพรหม ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าข้า พวกเทพชั้นดาวดึงส์นั่งบนอาสนะของตนของตน แล้วพูดว่า พวกเราจักรู้แสงนั้น สิ่งใดจักเป็นวิบาก เราทำให้แจ้งสิ่งนั้นแล้วจึงจักไป แม้มหาราชทั้งสี่พระองค์ ก็ประทับนั่งบนอาสนะของตนของตน แล้วก็ตรัสว่า พวกเราจักรู้แสงนั้น สิ่งใดจักเป็นวิบาก เราทำให้แจ้งสิ่งนั้นแล้วจึงจักไป เมื่อฟังคำนี้แล้ว พวกเทพชั้นดาวดึงส์ทำใจให้แน่วแน่ สงบอยู่ด้วยคิดว่า เราจักรู้แสงนั้น ผลจักเป็นอย่างไร เราจะทำให้แจ้งผลนั้นแล้วจึงจักไป ตอนที่สนังกุมารพรหมจะปรากฏกายแก่พวกเทพชั้นดาวดึงส์ท่านจำแลงอัตภาพชนิดหยาบแล้วจึงปรากฏ ก็และผิวพรรณโดยปกติของพรหมไม่พึงปรากฏในสายตาของพวกเทพชั้นดาวดึงส์ได้ ตอนที่สนังกุมารพรหมจะปรากฏกายแก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ท่านรุ่งเรืองยิ่งกว่าหมู่เทพเหล่าอื่น โดยทั้งรัศมี โดยทั้งยศ ตอนที่สนังกุมารพรหมปรากฏกายแก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ท่านรุ่งเรืองยิ่งกว่าหมู่เทพเหล่าอื่น ทั้งโดยรัศมี ทั้งโดยยศ แม้ถ้าจะเปรียบก็เหมือนร่างทอง ย่อมรุ่งเรืองยิ่งกว่าร่างที่เป็นของมนุษย์ ฉะนั้นแล ตอนที่สนังกุมารพรหม ปรากฏกายแก่พวกเทพชั้นดาวดึงส์ ในบริษัทนั้นไม่มีเทพองค์ใด อภิวาทลุกขึ้นรับ หรือเชื้อเชิญด้วยอาสนะเลย นิ่งกันหมดเทียว ประนมมือนั่งบนบัลลังก์ คราวนี้ สนังกุมารพรหมจักต้องการบัลลังก์ของเทพองค์ใด ก็จักนั่งบนบัลลังก์ของเทพองค์นั้น ก็สนังกุมารพรหม นั่งบนบัลลังก์ของเทพองค์ใดแล เทพองค์นั้น ก็ย่อมได้ความยินดีอันยิ่งใหญ่ เทพองค์นั้น ย่อมได้รับความดีใจอันยิ่งใหญ่ สนังกุมารพรหม นั่งบนบัลลังก์ของเทพองค์ใด เทพองค์นั้นก็ย่อมได้รับความยินดีอันยิ่งใหญ่ เทพองค์นั้น ย่อมได้รับความดีใจอันยิ่งใหญ่ ถ้าจะเปรียบ ก็เหมือนพระราชาผู้เป็นกษัตริย์ ได้รับมุรธาภิเษก ได้รับอภิเษกมาไม่นาน พระราชานั้น ย่อมจะทรงได้ความยินดีอันยิ่งใหญ่ พระราชานั้น ย่อมจะทรงได้รับซึ่งความดีพระทัยอันยิ่งใหญ่ฉะนั้น คาถาอนุโมทนาของสนังกุมารพรหม ครั้งนั้น สนังกุมารพรหมทราบความเลื่อมใสพร้อมของทวยเทพชั้นดาวดึงส์แล้วก็หายไป อนุโมทนาด้วยคาถาเหล่านี้ว่า โอหนอท่านผู้เจริญ พวกเทพชั้นดาวดึงส์พร้อมกับพระอินทร์ ย่อมบันเทิงไหว้อยู่ซึ่งพระตถาคต และความที่พระธรรมเป็นธรรมดี เห็นอยู่ซึ่งพวกเทพรุ่นใหม่เทียว ผู้มีรัศมี มียศ ประพฤติพรหมจรรย์ในพระสุคตแล้วมาในที่นี้ ทวยเทพเหล่านั้นรุ่งเรืองยิ่งกว่าพวกเทพเหล่าอื่น โดยรัศมี โดยยศ โดยอายุ เป็นสาวกของพระผู้มีปัญญาเหมือนแผ่นดิน บรรลุคุณวิเศษแล้วในสวรรค์ชั้นนี้ พวกเทพชั้นดาวดึงส์พร้อมทั้งพระอินทร์เห็นข้อนี้แล้วจึงต่างยินดีไหว้อยู่ซึ่งพระตถาคต และความที่ธรรมเป็นธรรมดี เสียงของสนังกุมารพรหม สนังกุมารพรหมได้ภาสิทธิ์ข้อความนี้แล้ว เมื่อสนังกุมารพรหม กำลังกล่าวข้อความนี้อยู่ ย่อมมีน้ำเสียงที่ประกอบพร้อมด้วยองค์แปด คือเสียงแจ่มใสหนึ่ง เสียงเข้าใจง่ายหนึ่ง เสียงไพเราะหนึ่ง เสียงน่าฟังหนึ่ง เสียงหยดย้อยหนึ่ง เสียงไม่แตกพร่าหนึ่ง เสียงลึกหนึ่ง เสียงกังวานหนึ่ง สนังกุมารพรหมย่อมทำให้บริษัทเข้าใจจำแจ้งด้วยเสียง และเสียงของท่าน ไม่เปล่งก้องไปภายนอกบริษัทเลย ก็ผู้ใดแล มีเสียงที่ประกอบพร้อมด้วยองค์แปดอย่างนี้ ท่านผู้นั้นเรียกว่า ผู้มีเสียงเหมือนพรหม ครั้งนั้นแหล พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ได้กล่าวคำนี้กับสนังกุมารพรหมว่า สาธุมหาพรหม พวกข้าพเจ้า พิจารณาข้อนี้นั่นแล จึงโมทนา ยังมีพระคุณตามความเป็นจริง8ประการของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ท้าวสักกะจอมทวยเทพได้ทรงภาสิทธิ์ไว้แล้ว และพวกข้าพเจ้า ก็ได้พิจารณาถึงพระคุณเหล่านั้นแล้วจึงโมทนา ครั้งนั้นแล สนังกุมารพรหมจึงได้ทูลคำนี้กับท้าวสักกะจอมทวยเทพว่า ดีละจอมทวยเทพ แม้หม่อมฉันก็พึงฟังพระคุณตามที่เป็นจริง8ประการ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ฟังเฉพาะคำของสนังกุมารพรหมนั่นแหละว่า อย่างนั้นท่านมหาพรหม แล้วจึงตรัสพระคุณตามที่เป็นจริง8ประการของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ท่านมหาพรหมผู้เจริญ จะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คือพระคุณ8ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้ ทรงปฏิบัติเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนจำนวนมาก เพื่อความสุขแก่ชนจำนวนมาก เพื่อความอนุเคราะห์แก่ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมาสักเพียงไร เราไม่พิจารณาเห็นศาสดาที่ปฏิบัติเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนจำนวนมาก เพื่อความสุขแก่ชนจำนวนมาก เพื่อความอนุเคราะห์แก่ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอย่างนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์แม้นี้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนอดีต และไม่ว่าในปัจจุบันนี้เลย นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว เป็นธรรมที่พึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยกาล เรียกให้มาพิสูจน์ดูได้ น้อมเอามาใช้ได้ พวกผู้รู้พึงทราบเฉพาะตน เราไม่พิจารณาเห็นศาสดาที่แสดงธรรมที่น้อมเอามาใช้ได้อย่างนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์แม้นี้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนอดีต และไม่ว่าในปัจจุบันนี้เลย นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติไว้แล้วเป็นอย่างดีว่า นี้เป็นกุศล นี้เป็นอกุศล นี้มีโทษ นี้ไม่มีโทษ นี้พึงเสพ นี้ไม่พึงเสพ นี้เลว นี้ประณีต นี้ดำ ขาว มีส่วนคล้ายกัน เราไม่พิจารณาเห็นศาสดาที่บัญญัติธรรมที่เป็นกุศลอกุศล มีโทษ ไม่มีโทษ พึงเสพ ไม่พึงเสพ เลวประณีต ดำขาว มีส่วนคล้ายกันอย่างนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์แม้นี้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนอดีต หรือปัจจุบันนี้ นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติข้อปฏิบัติสำหรับนำไปถึงพระนิพพานแก่พระสาวกทั้งหลาย ทั้งพระนิพพาน ทั้งข้อปฏิบัติ ก็กลมกลืนกันเป็นอย่างดีแล้ว น้ำจากแม่น้ำคงคา กับน้ำจากแม่น้ำยมุนา ย่อมกลมกลืนกัน เข้ากันได้อย่างเรียบร้อย ชื่อแม้ฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ก็ทรงบัญญัติข้อปฏิบัติสำหรับไปให้ถึงพระนิพพานแก่พระสาวกทั้งหลาย ทั้งพระนิพพาน ทั้งข้อปฏิบัติก็กลมกลืนกัน เป็นอย่างดีแล้ว ฉันนั้นนั่นเทียว เราไม่พิจารณาเห็นศาสดาผู้ที่บัญญัติข้อปฏิบัติสำหรับไปให้ถึงพระนิพพานได้อย่างนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์แม้นี้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนอดีต และไม่ว่าปัจจุบันนี้เลย นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงได้พระสหายแห่งข้อปฏิบัติของพระผู้ยังต้องศึกษาอีกเทียว และพระผู้สิ้นอาสวะ ผู้จบวัดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ทรงติดด้วยข้อปฏิบัติและวัดนั้น ทรงตามประกอบความเป็นผู้เดียว เป็นที่มาแห่งความยินดีอยู่ เราไม่พิจารณาเห็นศาสดาที่ทรงประกอบความเป็นผู้ยินดีในความเป็นผู้เดียวอย่างนี้ พูดถึงความพร้อมด้วยองค์แม้นี้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนอดีต และไม่ว่าปัจจุบันนี้เลย นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ลาภสำเร็จอย่างยิ่ง ชื่อเสียงก็สำเร็จอย่างยิ่ง แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ปานกับพวกกษัตริย์ที่ทรงพระสิริโฉมสง่าน่ารักอยู่ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแล ทรงปราศจากความเมา เสวยพระอาหาร เราไม่พิจารณาเห็นศาสดาที่ปราศจากความเมา บริโภคอาหารอยู่อย่างนี้ พูดถึงพร้อมด้วยองค์แม้นี้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนอดีต และไม่ว่าปัจจุบันนี้เลย นอกจากพระตถาคตเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงเป็นผู้มีปกติตรัสอย่างไร ก็ทรงมีปกติทำอย่างนั้น ทรงมีปกติทำอย่างไร ก็ทรงมีปกติตรัสอย่างนั้น ด้วยประการฉะนี้ และเป็นอันว่า ทรงเป็นผู้มีปกติตรัสอย่างไร ก็ทรงมีปกติทำอย่างนั้น ทรงมีปกติทำอย่างไร ก็ทรงมีปกติตรัสอย่างนั้น เราไม่พิจารณาเห็นศาสดาที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอย่างนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์แม้นี้ ไม่ว่าในส่วนอดีตหรือในปัจจุบันนี้ ยกเว้นแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากความเคลือบแคลง สิ้นสุดความดำริเกี่ยวกับอัจฉาสัย เกี่ยวกับข้อปฏิบัติ อันเป็นส่วนเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เราไม่พิจารณาเห็นศาสดาที่ข้ามความสงสัยได้ ปราศจากความเคลือบแคลง สิ้นสุดความดำริเกี่ยวกับอัจฉาสัย เกี่ยวกับข้อปฏิบัติ อันเป็นส่วนเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์อย่างนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์แม้นี้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนอดีต และไม่ว่าปัจจุบันนี้เลย ยกเว้นแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าข้า ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ได้ตรัสถึงพระคุณตามที่เป็นจริง8ประการเหล่านี้แก่สนังกุมารพรหม เพราะเหตุนั้นพระเจ้าข้า จึงเล่ากันมาว่า สนังกุมารพรหมจึงชื่นใจ บันเทิงเกิดปิติโสมนัส เมื่อได้ฟังพระคุณตามที่เป็นจริง8ประการของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ครั้งนั้น สนังกุมารพรหม นิมิตอัตภาพใหญ่ยิ่ง เป็นเพศกุมาร ไว้ผม5จุก ปรากฏแก่ทวยเทพชั้นดาวดึงส์ สนังกุมารพรหมนั้น เหาะขึ้นสู่ฟ้า นั่งโดยบัลลังก์ในอากาศ บุรุษมีกำลังพึงนั่งบนบัลลังก์ที่ปูลาดไว้เป็นอย่างดี หรือโดยบัลลังก์บนภาคพื้นที่เสมอแม้ฉันใด สนังกุมารพรหมก็ฉันนั้น เหาะขึ้นสู่ฟ้า นั่งโดยบัลลังก์ในอากาศแล้ว เรียกพวกเทพชั้นดาวดึงส์ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย พวกเทพชั้นดาวดึงส์จะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉนว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงมีพระปัญญายิ่งใหญ่มาตลอดกาลนานเพียงไร เรื่อง พระเจ้าทิสัมบดี ท่านผู้เจริญ เคยมีพระราชาพระนามว่าทิสัมบดีมาแล้ว พระเจ้าทิสัมบดีได้ทรงมีพราหมณ์ที่ปรึกษาชื่อโควิน พระเจ้าทิสัมบดี ทรงมีพระราชบุตรพระนามว่าเรณุกุมาร สำหรับโควินทพราหมณ์ได้มีบุตรชื่อโชติบาลมานพ ด้วยประการฉนี้ จึงได้มีเพื่อน8คน คือเรณุราชบุตร1โชติบาลมานพ1และกษัตริย์อื่นอีก6องค์ ครั้งนั้นแล โดยการล่วงไปแห่งวันและคืน โควินทพราหมณ์ได้ทำกาละแล้ว ครั้นโควินทพราหมณ์ตายแล้ว พระเจ้าทิสัมบดี ก็ทรงคร่ำครวญว่า โอ๋หนอในสมัยใด เรามอบหมายงานทุกอย่าง ในโควินทพราหมณ์ อิ่มเอิบสะพรั่งพร้อมไปด้วยกามคุณทั้งห้าให้เขาบำเรออยู่ ก็ในสมัยนั้นแหล โควินทพราหมณ์ตายไปเสียแล้ว เมื่อพระเจ้าทิสัมบดีตรัสอย่างนี้แล้ว เรณุราชบุตรก็กราบทูลคำนี้กับพระเจ้าทิสัมบดีว่า ข้าแต่เทวะ ขอพระองค์อย่าทรงคร่ำครวญในเพราะโควินทพราหมณ์ตายเลย ลูกชายของโควินทพราหมณ์ชื่อโชติบาลยังมีอยู่ ฉลาดกว่าบิดาเสียด้วย และสามารถมองเห็นอรรถกว่าเสียด้วย บิดาของเขาพร่ำสอนข้อความแม้เหล่าใด ข้อความแม้เหล่านั้นเขาก็พร่ำสอนแก่โชติบาลมานพทั้งนั้น อย่างนั้นหรือพ่อกุมาร พระเจ้าทิสัมบดีตรัสถาม อย่างนั้นเทวะ พระกุมารกราบทูล ครั้งนั้นแล พระเจ้าทิสัมบดี จึงทรงเรียกบุรุษคนใดคนหนึ่งมาสั่งว่า นี่บุรุษ เธอมานี่ เธอจงไปหาโชติบาลมานพ แล้วจงกล่าวกับโชติบาลมานพอย่างนี้ว่า ขอความเจริญจงมีแก่โชติบาลมานพผู้เจริญ พระเจ้าทิสัมบดี รับสั่งเรียกโชติบาลมานพผู้เจริญ พระเจ้าทิสัมบดี ทรงใคร่จะทอดพระเนตรโชติบาลมานพผู้เจริญ บุรุษนั้น รับสนองพระราชโองการของพระเจ้าทิสัมบดีแล้ว ก็เข้าไปหาโชติบาลมานพ ครั้นเข้าไปแล้ว ก็ได้กล่าวคำนี้กับโชติบาลมานพว่า ขอความเจริญจงมีแก่ท่านโชติบาลมานพ พระเจ้าทิสัมบดี สั่งให้เรียกท่านโชติบาลมานพ พระเจ้าทิสัมบดี ทรงใคร่จะทอดพระเนตรท่านโชติบาลมานพ โชติบาลมานพสนองตอบแก่บุรุษนั้นแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าทิสัมบดี บันเทิงเป็นอันดีกับพระเจ้าทิสัมบดี ครั้นเสร็จสิ้นถ้อยคำ ชื่นชมพอให้เกิดความคิดถึงกันแล้ว จึงนั่งในที่ส่วนหนึ่ง พระเจ้าทิสัมบดี ได้ตรัสคำนี้กับโชติบาลมานพ ผู้นั่งในที่ส่วนหนึ่งว่า ขอให้ท่านโชติบาลจงพร่ำสอนพวกเราเถิด ขอท่านโชติบาลอย่าทำให้พวกเราเสื่อมเสียจากคำพร่ำสอนเลย เราจะตั้งท่านในตำแหน่งบิดา เราจะอภิเษกในตำแหน่งท่านโควิน โชติบาลมานพรับสนองพระราชโองการของพระเจ้าทิสัมบดีว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าข้า ครั้งนั้นแหลท่านผู้เจริญ พระเจ้าทิสัมบดีทรงอภิเษกโชติบาลมานพในตำแหน่งท่านโควิน ตั้งไว้ในตำแหน่งบิดาแล้ว